สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านพักแล้วนะคะ ถึงโรงแรมอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้เหมือนมางัดห้องเขาเลยค่ะทุกคน เฮ้ย เราเข้าผิดห้องหรือเปล่า เดี๋ยวเข้าผิดห้องบ่นี่ ฮะ
01247
เข้าผิดห้องบ่นี่ เหมือนโจรมางัดห้องเลย
ขึ้นมาไป
อะไรนะ โรงแรมอะไรนะ อ่านดิ มันชื่อโรงแรมอะไร
ไอ้
ศรีอู่ทอง เอา <laughs> เกือบเข้าห้องบ่ได้ อันหนึ่งก็เอากระต่ายมานำ อันหนึ่งก็แสดงงู คนหนึ่งแสดงงูพี่น้อง อันคนหนึ่งได้กระเป๋ากระต่าย เดี๋ยว เดี๋ยว คนหนึ่งมาแสดงงู คนหนึ่งมาแสดงงู คนหนึ่งเอากระต่ายมาเลี้ยง เดี๋ยว
แอร์เปิดไว้ที่ เซ็ตไว้ที่ประมาณ 21 องศา
อ๋อ ครับ
เดี๋ยว ไอ้นุ่น ไอ้นุ่น แสดงว่าไอ้นุ่น วัยรุ่นก็ไฮโซกว่าหมู่ เดี๋ยว เดี๋ยว
มือก็ถือหมองซื่อ
เอารีวิวก่อน เดี๋ยวรีวิว อย่าพอเปิดงูทีแรกนอน
เจ้าก็หมุนเทื่อนึงก่อน
ให้หัวก่อน
เสียบแล้วก็หมุนอีกเทื่อนึง
อันสองคนนี้มาเปิดคือจั่งอันมางัดห้องเขานี่แม่ ตลกแฮงอ่ะ โอ้ย ตาย เดี๋ยวขออนุญาตหัวก่อน ตอนนี้เฮาก็ถึงบ้านพักแล้วนะคะทุกคน
สภาพ
มื้อนี้เฮามาก็มีภารกิจก็คือ นุ่นมาถ่ายคลิปนะคะ เฮาก็ขอพึ่งใบบุญนะคะ <laughs> เราขอพึ่งใบบุญมาเกาะใบบุญกับน้องนะคะ เราไม่ได้ เราอาศัยว่าเรามาเที่ยวนะคะ แต่ว่ามาในนามน้องเราก็เลยได้บ้านพัก ได้ที่พักแบบหรูหราหมาเห่านะคะ แล้วก็มีเตียงเสริมน่าจะเป็นของเรานะคะ <laughs> เขาก็ยังน่ารักเลย เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะ
เฮ้ย เอาผู้ชายแปลกเราก็ต้องให้ผู้ชายนอนตรงนี้ไง
สบู่ ยาสระหัวนะคะ ไฟเปิดได้แค่นี้เหรอ ฮะนุ่น ไฟมันเปิดได้แค่นี้เหรอ
เดียวจริงดิ น่าจะ โอ้ย ปวดขา เอามาตั้งเลยดิ
ผู้ใดสิอาบน้ำเขาว่าอาบเด้อ
เต้นหนู
เปลี่ยนแต่ชุดนอนได้บ่
บัตรดิ
ผู้ลางคนหิวข้าวพี่น้อง ไปหาแนวกินแล้ว
ถ้าเปิดบ่ออกโทรหา เดี๋ยวสิโทรหา
<laughs> เปิดให้ถืกห้องเด้
ถ้าเปิดห้องบ่ถืก
เออ เปิดให้ถืกห้องเด้อ
ได้
อย่าไปเคาะผิดห้องซวยเด้อเจ้า ผู้ลางคนไปหาแนวกินแล้วพี่น้อง เฮาก็สิบ่อาบดอกน้ำนะ เปลี่ยนชุดซื่อๆแล้วพี่น้อง <laughs>
นอนจุด
ดูนุ่นยืนพี่จะดูหุ่นนุ่นกับพี่ ยืน
ก็กูเกลียดรถไฟ
พุ่นน่ะเจ้าของบักอย่างจอย
ก็กูเกลียด
เดี๋ยวจะรีวิวคนนี้นะคะนุ่นน้ำหนักลดไป10 กิโลไอ้นุ่นนี่น้ำหนักเพิ่มไป10 กิโล
มันสลับเขาหน่อย
ทำไมมันไฟมืดจังโอ้ทำไมมันไม่มีไฟให้เราอีกอะ
บ่เปิด
เอาเดี๋ยวรีวิวก่อนเปิดให้แน่
เปิดบ่เป็น
โอ้พี่น้องเปิดไฟว่าเป็นทายแบบมืดๆอย่าว่ากันเด้อเดี๋ยวจะให้นุ่นรีวิวเตียงว่ามันนุ่มบ่ มันมีแค่นี้แหละนุ่น ไปเล่นไฟเขาแล้วพี่น้อง โดนๆสิได้พ้อกันเทื่อนึงนะคะก็สิประมาณนี้แหละแสดงว่าไฟมันเสีย
ไม่เปิดได้แค่นี้
เออ เฮ้ยนิดนึง
พี่กำลังเปิดไหนเนาะ
พี่น้องเขาพากันโทรสั่งของเซเว่นแล้วแต่วุ้นสิกินดีท็อกนะคะคือขาดไม่ได้เลยตัวนี้ กินผู้ใดถ่ายยาก ท้องอืด <laughs> ท้องอืดท้องเฟ้อถ่ายยากระบบลำไส้บ่ดีอุ่นแนะนำตัวนี้เลยพี่น้อง ดีมากเฮากินหลายปานใดตื่นเช้ามานี่ท้องโล่งเลย เดี๋ยวกินดีท็อกก่อนแล้วก็สิไปนอนนะคะเพราะว่านุ่นบอกว่า เราต้องตื่น6 โมงนะ6:30เหรอ
ใช่
6:30ต้องออกจากนี่
เราต้องออกจากนี่โมงครึ่งไปถึงงาน7 โมง
คือเขาเช็คอินให้เรา6 โมงเหรอ
ไม่
อ๋อคืองานเริ่ม
คืองานเนี่ยเอานมตอนนี้
สภาพนะคะน้ำบ่ต้องอาบนะคะถ้าอาบมื้ออื่นเช้านะคะแต่ละคน กินดีท็อกแล้วอุ้ย กินดีท็อกแล้วเราก็จะเข้านอนนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะคะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องหน้างานน้องสิเป็นจั่งใดไปแล้วพี่น้องบ๊ายบายค่ะ